โครงการราษฎรสุขใจ พลานามัยสมบูรณ์ แพทย์พระราชทานครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ที่ว่าการอำเภอรามัน และโรงพยาบาลรามัน จังหวัดยะลา วันที่ สิบสองถึงสิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ร่วมกับโรงพยาบาลบ้านแพ้ว องค์การมหาชน และหน่วยงานภาคี ได้น้อมนำพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่จะให้ประเทศชาติมั่นคง และประชาชนมีความสุข ทรงห่วงใยและทรงให้ความสำคัญกับการดูแลรักษาสุขภาพพลานามัยของประชาชน ให้เข้าถึงโอกาสในการรักษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ได้ออกหน่วยเคลื่อนที่ให้บริการผ่าตัดรักษาผู้ป่วยโรคตา โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอรามันและใกล้เคียง ทั้งนี้ นายอำนาจชูทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ โดยมีผู้บริหารสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ร่วมตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจแก่คณะแพทย์ พยาบาล จิตอาสา และผู้ป่วย ซึ่งการออกหน่วยเคลื่อนที่ในครั้งนี้ มีผู้เข้ารับบริการด้านผ่าตัดรักษาโรคตา ผ่าตัดต้อกระจก เปลี่ยนเลนส์แก้วตาเทียม และรับมอบแว่นตาจำนวน หกสิบเจ็ด ราย ซึ่งประชาชนที่เข้ารับการรักษา ต่างรู้สึกดีใจและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ โครงการราษฎรสุขใจ พลานามัยสมบูรณ์ แพทย์พระราชทาน ได้เริ่มโครงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันมีประชาชนเข้าถึงการรักษารวมกว่า แปดพันห้าร้อย ราย และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการยังคงมุ่งมั่นให้บริการผ่าตัดรักษาผู้ป่วยโรคตาและทันตกรรมต่อไป ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของหน่วยงานภาคี เพื่อมุ่งหวังให้ประชาชนมีพื้นฐานสุขภาพที่ดีอย่างทั่วถึงเท่าเทียมกัน
เคยไปผ่าตัดที่เขื่อนบางลาง พอรู้ว่าจะมาที่อำเภอรามันอีก ผมก็มาอีกครั้งหนึ่งด้วยตาด้านขวา ครั้งนี้ก็เป็นผลสำเร็จอีกครั้งหนึ่งก็ขอให้พระองค์มีอายุยืนยาว มีพลานามัยที่ดี และดูแลประชาชนคนไทยทั่วประเทศตลอดกาลครับ
Jadi ya mujur alhamdulillah lah.
Alhamdulillah.
Raja tolong buat lagu ni.
Tak pandai nak kata tu. Alhamdulillah.
ขอขอบคุณพระเจ้าอยู่หัวที่ประทานแก้วตาให้เราใหม่ค่ะ
ส่วนมากที่มาวันนี้ก็ประสบภัยน้ำท่วมกันเยอะมากค่ะ ตอนแรกก็แบบหวั่นใจว่าเอ๊ะคนไข้ที่เราไปตรวจมาเขาจะได้มาไหมนะอะไรเงี้ยค่ะ
Kat rumah tu
Tak ada kat เกาะ
hmm, sakat dah ada kat ning je dalam rumah kita. Hamba terima kasih pada raja kita. We we boleh boleh buat mata ni, we mata nampak.
ในหลวงเนี่ยขอพรให้ราษฎรทุกท่านเนี่ยไม่ให้ลำบากให้มีสุขภาพที่แข็งแรง แกรู้แกว่าในหลวงทรงขอพร
Oh, nampak belaka, insya-Allah nampak belaka hak hak raja wi tu. Dia boleh tolong buat mata kita wi cerah. Payah tak nak boleh pengan dia tolong.
อ่า แกว่าหาไม่ได้อีกแล้วในหลวงแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้ว
ผลรักในหลวงในประเทศไทยที่สุดแล้วประเทศไทยนี่
เพราะรอยยิ้มของผู้รับ คือความสุขของผู้ให้